โอ้ยโอ้ย
จิกเลย สวัสดีนะคะ นกแสนรู้แม่สักคัมภีร์มาแล้วค่ะ มานี่มาคุยกันก่อนลูก มาคุยกันก่อน คุยกันก่อนเร็ว คุยกันก่อนลูก เอี้ยง อะไร ร้องเพลงเหรอ บอกไหม พานบอกนะพ่อ
โอ้ย ออกไหม ไว้อีก เออ เอาอีก เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เฮ้ย
เอาอีก
อืม ดูปากหนูนะคะ แจงแล้วไปใส่ เออ มากินข้าวกินน้ำ มากินข้าวกินน้ำ <laughs> ไม่ต้องงอนหรอกดูหน้าตา เออ ดูปากสิ ดูปากหน่อย เออ เสียง เออ กินกับหยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม
มันรอชัดที่ขนาด
เลี้ยงแม่สักคัมภีร์จ๋า
เล่าแท้ๆในเล่าแท้ๆนี่
เล่าแท้ๆเลย แม่สักคัมภีร์เอ้ย เลี้ยงแม่สักคัมภีร์กินข้าวหัวเราะอีก เฮ้ย นั่น อ้าปากก่อนอ้าปากก่อนลูกอ้าปากก่อน ว่าไหมยังว่าไหม ว่าไหม เอียง เอียงจ๋า เอียง เอียง ตักตักตักอ้า อ่ะวันนี้แม่มาแม่ไปทำบุญมารับบุญนะเอี้ยงรับบุญอ่ะรับบุญอาปากก่อนอาปากรับบุญลูกอาปากอาปากรับบุญอาปากรับบุญอ้าวอาปากรับบุญอาปากรับบุญนะนะเอี้ยงนะว่าไหมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนกแสนรู้กับแม่สักคำพีนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย